ทำนายความฝันหากฝันเห็นหนู ฝันเห็นหนูทำนายฝันว่าคุณอาจจะได้รับลาภลอยแบบไม่ทันตั้งตัว แต่ในด้านการงานธุรกิจที่คุณกำลังทำอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น ฝันว่าหนูกัดทำนายฝันว่าอาจมีเรื่องทำให้คุณต้องเสียทรัพย์แบบไม่ทันตั้งตัว ฝันว่าได้จับหนู ฝันว่าเห็นหนูวิ่งในบ้าน ทำนายฝันว่าคุณอาจจะได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชคหรือลาภลอย ฝันเห็นหนูติดกับดัก ทำนายฝันว่าในช่วงนี้คุณอาจจะถูกคนใส่ร้าย หรือว่าร้ายให้คุณต้องอับอาย เสื่อมเสียชื่อเสียง เลขที่ให้โชค ฝันเห็นหนู 11 14 และ 71